สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้ครูอุ้มมุมสบายนะครับก็จะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ ตามสื่อ DLTV นะครับ ในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนคละนะครับ การเปรียบเทียบเศษส่วนจำนวนคละ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะเริ่มทำนะครับ การเปรียบเทียบเศษส่วนจำนวนคละนะครับ มีได้หลายวิธีสำหรับครูอุ้มครูอุ้มมองว่าขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน แล้วก็เปรียบเทียบหรือจะเปลี่ยนจากเศษเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ในการเปรียบเทียบก็ได้ แล้วแต่ความเหมาะสมในโจทย์แต่ละข้อนะครับ เรามาดูครับข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์ให้เปรียบเทียบจำนวนคละกับเศษส่วนก็คือ สี่ เศษสองส่วนสาม กับเศษสิบเอ็ดส่วนสองนะครับ ในข้อนี้นะครับครูอุ้มจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนเศษสิบเอ็ดนะครับส่วนสองนะครับให้เป็นจำนวนคละเหมือนกันนะครับ อ่า เปลี่ยนนะครับ ขอปากกานิดนึง อ่า อุ้มจะเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนเศษสิบเอ็ดส่วนสองนะครับ เป็น จำนวนคละนะครับ ก็จะได้ ก็จะได้จาก เศษสิบเอ็ดส่วนสองก็จะได้เท่ากับนะครับ ห้าเศษหนึ่งส่วน สองก็คือเอาตัวส่วนไปหารตัวเศษนะครับ ห้า สองคูณห้าได้สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดก็คือสิบเอ็ดส่วนสองนะครับ แค่นี้เองนะครับ ต่อไปนะครับ พอได้เป็นจำนวนค่าแล้วเราก็จะเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบ ระหว่างนะครับสี่เศษสองส่วนสามนะครับ กับ ห้าเศษหนึ่งส่วนสอง ในการเปรียบเทียบจำนวนคละเหมือนกันเราก็ดูที่จำนวนนับนะครับเราก็เปรียบเทียบ อะไรครับเปรียบเทียบจำนวนนับนะครับ คือเราจะเปรียบเทียบจำนวนนับก่อนนะครับเทียบ จำนวน นับนะครับก็คือ สี่เป็นไงครับน้อยกว่า ห้าใช่ไหมครับ สี่น้อยกว่าห้า เรารู้เลยนะครับเราก็ได้คำตอบแล้วนะครับข้อนี้เห็นไหมครับแล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์ในแต่ละข้อนะครับ สี่น้อยกว่าห้าก็จะได้นะครับ จะได้ สี่เศษสองส่วนสามนะครับ น้อยกว่าห้าเศษหนึ่งส่วนสองอ่า ดังนั้นนะครับ ดังนั้นสี่เศษสองส่วนสาม จึงน้อยกว่าเศษสิบเอ็ดส่วนสอง เราก็สามารถตอบได้เลยนะครับว่าสี่เศษสองส่วนสาม น้อยกว่าเศษสิบเอ็ดส่วนด้วยสิบสอง เสร็จไปแล้วหนึ่งข้อนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่าแต่ละข้อเราอาจจะทำไม่เหมือนกันนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ เปรียบเทียบจำนวนคละนะครับ ก็คือสองเศษสองส่วนเจ็ดนะครับ กับสองเศษหกส่วนยี่สิบเอ็ด ในเมื่อเป็นจำนวนคละนะครับ เราก็ดูที่จำนวนนับนะครับ เราก็เปรียบเทียบจำนวนนับ จำนวนนับคืออะไรครับ คือสอง จำนวนนับเท่ากันนะครับ ถ้าจำนวนนับเท่ากัน เราก็มาเปรียบเทียบอะไรครับ เปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ เราก็ เปรียบ เทียบ อ่า ครูเอาให้ละเอียดเลยก็ได้ครับ เปรียบเทียบเดี๋ยวนักเรียนงง จำนวน นับก็คือสองเท่ากับสองนะครับ ถ้าจำนวนนับเท่ากันบอกแล้วเมื่อกี้คือเราก็มา เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบเศษ ส่วนอ่าจำนวนนับเท่ากันเราก็มาเปรียบเทียบเศษส่วนก็คือ เศษสองส่วนเจ็ดนะครับ กับ อ่าเศษหกส่วนด้วยยี่สิบเอ็ดอ่าใช่ไหมครับ เศษหกส่วนด้วยยี่สิบเอ็ด เศษส่วนจะเปรียบเทียบกันได้เราต้องยังไงครับทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ ทำ เศษสองส่วนเจ็ด และ เศษหกส่วนด้วยยี่สิบเอ็ด ให้ ตัวส่วนเป็นไงครับเท่ากันอ่า เห็นไหมครับมันจะมีขั้นตอนทีละสเต็ปนะครับ ทีนี้เราก็ดูว่าเราจะทำส่วนให้เท่ากันได้ยังไงนะครับ ก็จะได้ อาจจะใช้วิธีคูณหรือหารก็ได้อ่าข้อนี้เดี๋ยวครูอุ้มพาทำวิธีคูณนะครับ เราจะทำส่วนให้เป็นยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับเราจะทำส่วนให้เป็นยี่สิบเอ็ด ก็จะได้เศษสองส่วนเจ็ดนะครับเท่ากับ เศษสอง เศษสองส่วนเจ็ดนะครับปึ๊บอ่ะ คูณคูณอะไรครับส่วนถึงจะเป็นยี่สิบเอ็ดก็ต้องคูณกับสามนะครับต้องคูณกับสาม ก็จะได้เป็น เศษหก ส่วนด้วยยี่สิบเอ็ดอ่าทีนี้เราสังเกตดูครับ เศษหกส่วนยี่สิบเอ็ดอ่าเอาไหมวงกลมทับมาหน่อยอ่ะเศษหกส่วนยี่สิบเอ็ดอันนี้ก็เศษหกส่วนยี่สิบเอ็ดเป็นไงครับ เท่ากันไหมครับ เท่ากัน ใช่ไหมครับอ่า เท่ากัน แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เป็นไงครับจำนวนเป็นจำนวนที่ เท่ากันอ่า เนื่องจากนะครับอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาก่อน เพราะว่าตัวหนึ่งมันเป็นเศษหกส่วนยี่สิบเอ็ดอยู่แล้วเลยก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับเรารู้แล้วนะครับ เนื่องจาก เศษหกส่วนยี่สิบเอ็ดอ่า เท่ากับเศษหกส่วนยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ อ่าเราก็จะได้ว่านะครับ จะได้ว่า จะได้เศษสองส่วนเจ็ดนะครับเท่ากับเศษ หกส่วนด้วยยี่สิบเอ็ดอ่า ดังนั้นเห็นไหมครับไม่ยากนะครับเราทำเราสังเกตไปด้วย ดังนั้น อะไรครับสองเศษสองส่วนเจ็ดนะครับ เท่ากับสองเศษหกส่วนด้วยยี่สิบเอ็ด เราก็ตอบได้เลยว่าสองเศษสองส่วนเจ็ดนะครับ เท่ากับ สอง เศษหกส่วนด้วยยี่สิบเอ็ดนะครับเรียบร้อยข้อที่สองนะครับ ต่อไปครับเรามาดูข้อที่สามกันอ่า ข้อที่สามเปรียบเทียบจำนวนคละนะครับ ระหว่างสามเศษห้าส่วนแปดนะครับกับสามเศษเจ็ดส่วนสิบห้า เหมือนเดิมครับเราเปรียบเทียบจำนวนนับก่อนนะครับอ่า เปรียบเทียบ จำนวนนับนะครับ จำนวนนับก็คือสามกับสามเป็นไงครับเท่ากันไหมครับถ้าจำนวนนับเท่ากันนักเรียนก็มาเปรียบเทียบอะไรครับ เปรียบเทียบจึงมาเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับเปรียบเทียบ เดี๋ยว ขยับนิดนึง อ่า เปรียบเทียบ เศษส่วนอ่า เมื่อจำนวนนับเท่ากันมาเปรียบเทียบเศษส่วนก็จะเปรียบเทียบอะไรกับอะไรครับ เศษห้าส่วนแปดอ่ากับ เศษเจ็ดส่วนด้วยสิบห้านะครับเหมือนเดิมเลยครับเราก็ต้องทำ ทำอะไรครับทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ ทำเศษ ห้าส่วนแปด และ เศษเจ็ดส่วนสิบห้า ให้ ตัวส่วน ตัวส่วน เท่ากัน เราทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะครับ ก็จะได้นะครับ จะได้ เศษห้าส่วนแปดนะครับ เราจะทำส่วนให้เป็นเท่าไหร่ครับ ผมก็ใช้วิธีคูณเหมือนกันนะครับ ดูแล้วเราต้องทำส่วนให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือเอา คูณไขว้นะครับ ก็คือเอาแปดมาคูณกับสิบห้าเลยนะครับ อ่า ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่า สิบห้าคูณห้าได้หกสิบห้านะครับ แปด ห้า สี่สิบ อ่า แปด หนึ่งเป็นแปด ตัวสี่เป็นสิบสองเป็นร้อยยี่สิบนะครับ ส่วนต่อมาครับเศษเจ็ดส่วนสิบห้า นะครับ เราก็ เอาแปดมาคูณนะครับแปดมาคูณนะ แปด เจ็ด ห้าสิบหก สูตรคูณก็สำคัญนะครับ นักเรียนก็ต้องฝึกด้วยนะครับ ตัวส่วนก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เนื่องจากนะครับ เศษ หกสิบห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นไงครับ มากกว่าเศษห้าสิบหกส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็เอาตัวเศษเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ เศษไหนมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่านะครับ ก็จะได้เป็น อะไรครับ เศษห้าส่วนแปดนะครับ เป็นครับมากกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบห้า นะครับ ดังนั้น ดังนั้น เราก็ได้คำตอบแล้วว่า อะไรครับ สามเศษห้าส่วนแปด มากกว่า สามเศษเจ็ดส่วนสิบห้า ตอบได้เลยนะครับว่าสามเศษห้าส่วนแปดมากกว่า สามเศษเจ็ดส่วนด้วยสิบห้านะครับ เรียบร้อยนะครับ ข้อต่อไปข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่เป็นเศษเกินนะครับ ก็คือเศษสามสิบ สองส่วนด้วยเจ็ดและเศษ สามสิบแปดส่วนด้วยสิบเจ็ด ข้อนี้นะครับครูอุ้มจะพานักเรียนเปลี่ยนจากเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะครับ ก็คือเราต้อง อ่า เปลี่ยนเศษ สามสิบสองส่วนเจ็ด และ สามสิบแปดส่วน สิบเจ็ด อ่า สี่สิบเจ็ดเป็น จำนวนคละนะครับเราต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนคละ ก็จะได้ วิธีการเปลี่ยนก็คือเอาตัวส่วนไปหารตัวเศษนะครับ เจ็ดอะไรได้สามสิบสอง เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดใช่ไหมครับเศษเท่าไหร่ครับ เศษสี่ตัวส่วนคงเดิมนะ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ด สอง เป็นเท่าไหร่ครับ สิบเจ็ด สองเป็นสามสิบสี่ก็เศษสี่นะครับส่วนด้วยสิบเจ็ด ทีนี้เราดูแล้วว่าเราเปลี่ยนเป็นจำนวนคละแล้วจำนวนนับมันเท่ากันไหมครับจำนวนนับไม่เท่ากันนะครับ เราก็เปรียบเทียบจำนวนนับได้เลยนะครับ เปรียบเทียบ จำนวนนับ ก็คืออะไรครับ สี่อ่า สี่กับสอง สี่ก็ต้องมากกว่าสองอยู่แล้วนะครับ เราก็จะได้นะครับจะได้ สี่เศษสี่ส่วนเจ็ดเป็นไงครับ มากกว่าสองเศษสี่ส่วนสิบเจ็ดอ่า ดังนั้น ดังนั้นนะครับ เศษ สามสิบสองส่วนด้วยเจ็ดจึงมากกว่าเศษ สามสิบแปดส่วนด้วยสิบเจ็ด ก็ตอบได้เลยว่า เศษสามสิบสองส่วนด้วยเจ็ดมากกว่าเศษ สามสิบแปดส่วนด้วยสิบเจ็ดเห็นไหมครับแต่ละข้อวิธีการก็แตกต่างกันไปตามความเหมาะสมนะครับนักเรียนก็ลองปรับดู อ่าทีนี้ข้อที่ห้านะครับเป็นการเปรียบเทียบจำนวนคละนะครับ เหมือนเดิมครับให้เราเปรียบเทียบจำนวนนับก่อนอ่า เราดูที่จำนวนนับเปรียบเทียบ จำนวนนับ ก็คือเก้ากับเก้าเท่ากันไหมครับเท่ากันเสร็จแล้วเราก็มา เปรียบเทียบอะไรครับ อ่า เปรียบเทียบ เศษส่วน เศษส่วนเศษส่วนก็คือ เศษสามส่วนห้า กับเศษสี่ส่วนหกนะครับเศษสามส่วนห้ากับเศษสี่ส่วนหก ดูแล้วเราก็ต้องทำตัวส่วนให้เป็นไงครับทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อนนะครับถึงจะเปรียบเทียบได้นะครับก็คือทำ เศษสามส่วนห้าและ เศษสี่ส่วนหกอ่า ให้ตัวส่วนเท่ากัน โดยใช้วิธีอะไรครับ เราก็จะใช้วิธี คูณนะครับใช้วิธีคูณก็จะได้นะครับ จะได้ เศษสามส่วนห้านะครับ เท่ากับเศษสาม นะครับ เท่ากับเศษสามส่วนห้า คูณ ก็คือเราจะทำส่วนให้เป็นเท่าไหร่ครับ ดูแล้วนะครับ เราก็ทำส่วนให้เป็น สามสิบ ก็คือจับ คูณไขว้ได้เลยนะครับ ก็คือเอาหกมาคูณนะครับ ก็จะเป็นสาม หกสิบแปด ก็เป็นเศษสิบแปดส่วนด้วย สามสิบ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเศษสี่ส่วนหกนะครับ ส่วนด้วยหก เราก็เอาห้ามาคูณเพื่อให้ตัวส่วนเป็นอะไรครับ เป็น สามสิบ นะครับ เป็นเศษยี่สิบส่วนด้วย สามสิบ อ่า นะครับ ก็จะมาเป็น เนื่องจากนะครับ เนื่องจากเศษสิบแปดส่วนด้วย สามสิบ เป็นไงครับ น้อยกว่าเศษยี่สิบ ส่วนด้วย สามสิบ อ่า เราก็จะได้ว่านะครับ เศษสามส่วนห้าเป็นไงครับ น้อยกว่าเศษ สี่ส่วนหก อ่า ดังนั้นนะครับ ดังนั้นอะไรครับ เก้า เศษสามส่วนห้าจึง น้อยกว่าเก้าเศษสี่ส่วนหก เรียบร้อยนะครับ เราก็ตอบได้เลยว่า เก้าเศษสามส่วนห้า น้อยกว่า เก้าเศษสี่ส่วนด้วยหก เรียบร้อยนะครับ อีกสักข้อครับ ข้อสุดท้ายข้อที่หก ข้อนี้นะครับครูอุ้มจะพานักเรียนใช้ เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์นะครับ เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ในการเปรียบเทียบนะครับ อ่า แต่ก่อนที่เราจะเปรียบเทียบเราต้องเปลี่ยน ดูแล้วว่า ตัวเศษมันเยอะ อ่า เราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นจำนวนคละก่อนนะครับ ก็คือ เปลี่ยน นะครับ เราต้องเปลี่ยนเศษยี่สิบห้าส่วนด้วยสิบ และ เศษสามสิบห้าส่วนด้วยสิบสี่นะครับ เป็น จำนวนคละ อ่า เราเปลี่ยนจำนวนคละ ก็จะได้ จำได้ไหมครับว่าเราต้องเอาตัวส่วนไปหารตัวเศษนะครับ สิบ สิบ อะไรได้ยี่สิบห้า ใกล้เคียงก็คือ สิบสอง เป็น ยี่สิบ ก็จะเป็นเศษห้า ส่วนด้วยสิบนะ กับ สิบสี่ สิบสี่ อะไร สามสิบห้า สิบสี่ สอง เป็น ยี่สิบแปด นะ เศษเท่าไหร่ครับ เศษเจ็ดส่วนด้วยสิบสี่ พอได้แล้วดูแล้วว่าจำนวนนับเป็นไงครับ จำนวนนับเท่ากันใช่ไหมครับ พอเปลี่ยนเป็นจำนวนค่าแล้วจำนวนนับปรากฏว่าจำนวนนับเท่ากัน จำนวนนับเท่ากันเราก็มาเปรียบเทียบอะไรครับ เศษส่วนนะครับ แต่ทีนี้ครูอุ้มนะครับ จะ พาพวกเราใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ในการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เปรียบเทียบจำนวนนับก่อน เทียบไปแบบละเอียดเลยนะครับ นักเรียนจะได้ไม่งงนะครับ จำนวน ดูลายมือออกไหมเนาะ เปรียบเทียบจำนวนนับนะครับ เปรียบเทียบจำนวนนับก็คือ สอง เท่ากับ สอง นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเปรียบเทียบจำนวนนับเสร็จมันเท่ากัน ครูอุ้มก็จะใช้ ใช้อะไรครับ ใช้ อ่ะ บรรทัดใหม่ดีกว่า ต่อไปก็คือเปรียบเทียบ เศษส่วนนะครับ โดยใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ อ่า เป็นเกณฑ์ ใช้ส่วนเศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ในการเปรียบเทียบนะครับ ก็จะมาพิจารณาเศษห้าส่วนสิบนะครับ พิจารณานะครับ เศษห้าส่วนสิบ ครึ่งหนึ่ง ไม่เขียนครึ่งหนึ่ง เขียนครึ่งของก็ได้อะ ครึ่งยาวเกิน ครึ่งของสิบ ก็คือตัวส่วนเป็นสิบนะครับ ครึ่งของสิบคือ คือห้า ซึ่งห้าเท่ากับ ส่วนที่ได้มาก็คือเศษห้าส่วนสิบนะครับ ห้าก็เท่ากับห้า อ่า ก็จะได้ เศษห้าส่วนสิบเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เพราะครึ่งหนึ่งของสิบคือห้านะครับ ห้าก็เลยเท่ากับห้า ต่อมาเราพิจารณาเศษเจ็ดส่วนสิบสี่นะครับ ขอขยับตรงนึงเดี๋ยวมันไม่พอ พิจารณานะครับ เศษเจ็ดส่วนสิบสี่ เราก็มาดูครึ่งหนึ่ง อ่า ครึ่งหนึ่งของตัวส่วนก็คือสิบสี่ คืออะไรครับ ครึ่งหนึ่งของสิบสี่คือเจ็ด อ่า ซึ่งเจ็ด ครึ่งหนึ่งเจ็ด มันเท่ากับตัวเศษที่เราได้ก็คือเท่ากับตัวนี้ อ่า เมื่อกี้อธิบายเพิ่มนะครับ เมื่อกี้ครึ่งหนึ่งของสิบคือห้าใช่ไหมครับ แล้วมาเปรียบเทียบกับห้าตัวนี้ อ่า ก็เลยเป็นห้าเปรียบเทียบกับห้า ส่วนข้อนี้ก็จะมาเป็นเจ็ดเปรียบเทียบกับเจ็ด อ่า ซึ่งเจ็ดเท่ากับเจ็ด ก็จะได้ว่าเศษเจ็ดส่วนสิบสี่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เศษเจ็ดส่วนสี่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ก็แสดงว่าอ่า แสดงว่า อะไรครับแสดงว่าเศษ ห้า ส่วนสิบเท่ากับเศษ เจ็ดส่วนสิบสี่ เราก็จะได้นะครับ สองเศษห้าส่วนสิบเท่ากับสองเศษเจ็ดส่วนสิบสี่ ดังนั้นเราก็สามารถได้คำตอบเลยว่าเศษยี่สิบห้าส่วน สิบ เท่ากับเศษสามสิบห้าส่วนสิบสี่ ตอบได้เลยนะครับ ข้อนี้ครูอุ้มพาใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์นะครับหรือว่าถ้านักเรียนอยากใช้ วิธีอื่นก็ได้นะครับเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ ฝากนักเรียนนะครับช่วยฝึกช่วยติดตาม ช่องของครูอุ้มมุมสบายไปด้วยนะครับก็จะได้ ฝึกทำไปพร้อมกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัด ในเรื่องถัดไปนะครับฝากติดตามไปด้วย พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสวัสดีครับ